ก็ผ่านไปแล้วนะคะเลือกตั้งซ่อมจังหวัดพิษณุโลกผลก็ปรากฏออกมาแล้วนะคะว่าใครชนะนะอืม ก็ชนะแบบว่านอนมานะแหกโผแหกโพนะทุกสำนักข่าวละค่ะนะ ในว่าพรรคก้าวอ่าก้าวไกลไก่กากุ๊กกุ๊กพรรคประชาชนนะเป็นตัวเต็งตัวตีมาละค่ะนะแต่สุดท้ายตัวเต็งตัวตีก็ตุบนะหนึ่งในหนึ่งในสาเหตุที่ตุบเนี่ยป้าได้มีโอกาสดูคลิปนะ ที่อ่าผู้สมัคร ของจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละนะได้ปราศัยในช่วงระหว่างหาเสียง ก็พูดถึงความเดือดร้อนนะของชาวจังหวัดพิษณุโลก เรื่องการทิ้งขยะ อืมวิธีการหาเสียงพรรคพรรคนี้นะไปดูกันก่อนว่าพูดว่าอย่างไรนะเดี๋ยวบางบางทีคุณผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่เคยได้รับฟังการปราศัยของผู้สมัครสสพิษณุโลกท่านนี้อาไปฟังแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะแล้วก็มีทีมงานหาเสียงด้วยมีเทปของคุณช่อพกานะคะอืม ช่อที่แปลว่าพวง พวงการจะเป็นพวงเป็นช่อก็ต้องมีดอกนะพอดอกมาเยอะๆอยู่ด้วยกันเนี่ยนะต้นไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่ถ้ามันมีดอกเยอะๆนะอืมแบบพวกอ่าพวงพวงพยอมเนี่ยมันจะดอกเยอะไงอืมเราก็จะเรียกมันว่าช่อว่าพวงอืมนะก็นี่แหละค่ะเป็นที่มาของชื่ออันแบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของคุณช่อนะเธอก็ได้ไปอ่าไปปราศัยช่วยนะมาฟังการปราศัยของคุณ อ่าช่ออืมผู้ที่มีมาเป็นแบบดอกเป็นพวงๆอ่ะเขาเรียกช่อนะชื่อเขาอันนี้คืออธิบายให้ฟังว่า ความหมายนะ ของคำว่าช่อคือการที่แบบว่าอ่า ผลไม้หรือว่าดอกอะไรสักอย่างหนึ่งมารวมกันเยอะๆเขาจะเรียกว่าช่ออ่าคุณช่อนี่ก็ มีความสามารถมีทักษะพิเศษในการพูดจานะเดี๋ยวมาฟังกันว่าคุณช่อเนี่ย ท่านไปอ่าคุณเธอได้ไปพูดอะไรมั่งนะเกี่ยวกับ อ่าการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาฟังมุมมองของคุณป้ามีที่มีต่อสสพรรคนี้ผู้สมัครสสพรรคนี้หรือว่าผู้ช่วยหาเสียงพรรคนี้นะเรียกว่าอ่าคำประกาศคำปราศัยหาเสียงของพรรคนี้คุณป้าคิดเห็นเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันนะไปฟังคลิปเขาก่อนแล้วกันจ้า
ทางการทหารโฟกณัฐชนนบอกผมว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองอรัญญิกตอนนี้มีปัญหาเรื่องการจัดการขยะใช่ไหมครับ ไม่มีที่ทิ้งขยะใช่ไหมครับ โฟกบอกผมว่าเพราะฉะนั้นกรรมาธิการการทหารช่วยผลักดันเอาค่ายทหารมาเป็นที่ทิ้งขยะให้หน่อยเอาไม่เอา เอาค่ายเอกาทศรสตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะเอาไม่เอา เดี๋ยวพี่ทาเดี๋ยวขึ้นมา
นี่แหละค่ะคือคำหาเสียงของผู้สมัครสสพิษณุโลกนะเกี่ยวกับประเด็นที่บอกว่า เขาคงจะพูดหลายประเด็นละค่ะแต่ว่าพูดไปเรื่องประเด็นขยะแล้วค่ะเพราะว่ามันแบบว่ามัน ยังไงฟังแล้วมันก็เอ๊ะอะโอเนาะ ปัญหาของชาวพิษณุโลกนะนอกจาก ปัญหาเรื่องขยะแล้วก็น่าจะมีปัญหาเรื่องสินค้าเกษตรนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าอ่า เป็นการ อาจจะ ชาวพิษณุโลกอาจจะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเรื่องเรื่องราคาข้าวโพดหรือว่าพืชผลการราคาเกษตร พืชผลราราคาพืชผลเกษตรตกต่ำนะชาวพิษณุโลกอาจจะไม่เดือดร้อนแต่อาจจะเดือดร้อนเรื่อง ขยะ ขยะล้นเมืองมันเป็นปัญหาโลกแตกนะ ที่ไหน ที่ไหนก็ขยะล้นเมืองนะทีเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของสส หรือเปล่าที่จะต้องมาจัดการแค่เรื่องขยะจะเป็นสสเข้ามาเพื่อที่จะเอาจัดการปัญหาขยะด้วยการง่ายๆคือ เอาขยะไปทิ้งที่ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส ทำไมทำไมต้องเอาไปทิ้งที่ค่ายเอกาทศรส ในมุมมองของคุณป้าป้าคิดว่าเพราะพรรคนี้ มีความเกลียดชังให้กับทหารเป็นทุนเดิมนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ จะต้องเอาไปสุมลุมใส่ทหารนะพอเห็นทหารปุ๊บเนี่ยนะคะ เหมือนว่า เด็กคนหนึ่งอ่ะที่แบบ เห็นเคยเห็นมาเด็กที่มันกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเห็นแล้วมันจะต้องกรีดกราดมันจะต้องออกอาการ อย่างนั้นน่ะเด็กแบบนั้นน่ะอืมสสพรรคนี้ผู้สมัครพรรคนี้ก็เช่นกันเห็นทหารไม่ได้ มีอะไรจะต้องพูดไปแซะไปแขวะเขา ปัญหาการทิ้งขยะน่ะอืมที่ไหนก็มีแต่ถ้าคนที่มีวุฒิภาวะ จะต้องนำเสนอนโยบายโอ้ยฉันจะต้องไปหาซื้อที่ดินมองหาที่รกร้างว่างเปล่าจัดการบริหารหาเตาเผาขยะอืม ไม่ใช่ว่าไปพูดว่าเอ้ยฉันจะเอาขยะไปไม่มีที่ทิ้งขยะใช่ไหมเอากรรมาธิการมาแล้วไปทิ้งที่ค่ายเอกาทศรสนี่มันคือการหาเสียงของเด็กอมมือไร้วุฒิภาวะอืมปันนะคนที่เฮเฮเฮ รับนะก็คือไร้วุฒิภาวะด้วยเหมือนกันคือพูดจาเอามันตามภาษาอ่าอะไรอ่ะ เด็กไร้ความรับผิดชอบเด็กไร้ vision อ่ะพูดง่ายๆอ่ะอืมถ้าเป็นเราเราจะไปหาเสียงโอ้รู้แล้วปัญหาของชาวพิษณุโลกคือขยะล้นเมืองเออเราจะต้องเสนอแผนการอย่างงุ้นอย่างนี้นะเออไปหาที่รกว่างว่างเปล่าหรือไม่ก็สร้าง อ่าโรงงานอ่าเตาเผาขยะหรือว่าเผาขยะให้มันเป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นน้ำมันสกัดน้ำมันจากขยงขยะอะไรก็ว่าไปขายฝันไปไม่ใช่ว่า ไปพูดเพื่อเอามันพูดว่าความสะใจมึงคะมันไม่ใช่อ่าการเลือกตั้งประธานโรงเรียนนะมึงจะได้มาตั้งพูดไปแซะสะขำขันไปเรื่อยๆเออก็สมควรนะแพ้ก็ไม่แปลกนะเพราะว่านี่แหละค่ะแค่การหาเสียงนะแทนที่จะมองมุ่งเห็นความเดือดร้อนของประชาชนอ่าไปมุ่งแก้ไขไม่ใช่ว่าไปพูดเอามันพูดพูดเพื่อเอาความสะใจเนี่ยขยะเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทิ้งใส่อ่าค่ายเอกาทศรสอืมเพราะอะไรอืมชื่อแค่ชื่อค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสเนี่ยเป็นน้องของสมเด็จพระนเรศวรผู้เป็นพระมหากษัตริย์ผู้มีบุญญาธิการมีพระคุณอันใหญ่หลวงช่วยกู้เราเอกราชให้เราจากการเป็นตกเมืองขึ้นของพม่าสมัยพระเจ้าบุเรงนองอืมนะท่านก็มีส่วนช่วยในการทำนุบำรุงบ้านเมืองกรุงศรีอยุธยามานะสมเด็จพระเอกาทศรสจึงได้มีค่ายตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีให้กับท่านถ้ามึงบอกว่ามึงจะเอาขยะไปทิ้งใส่ค่ายที่เป็นชื่อของท่านแค่คิดก็ผิดแล้วนะ คือบางครั้งนะความจังไรอ่ะมันคิดได้แต่อย่าพูดออกมาเลยนะอาจจะคิดจังไรทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์คิดอ่ะความจังไรอ่ะคิดได้หมดแหละแต่อย่าพูดออกมามันดังเวลาเขามันดังมันมองเห็น คนอื่นที่เขามีจิตใจนะที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะเขารักเอ็นดูทหารเขาก็ไม่ให้คะแนนเสียงมึงนะอืมเพราะว่าอะไรชั่วโมงเนี้ยมองไปทางไหนทหารก็มีประโยชน์มากกว่าสสก็แล้วกันนะเงินเดือนสสคนหนึ่งเป็นแสนจ้างทหารได้ประมาณ สิบคนต่อเดือนนะทหารสิบคนทำอะไรได้เนี่ยที่พูดถึงทหารเกณฑ์นะอืมทหารเกณฑ์เนี่ยอ่ะป้าไม่รู้หรอกกะกะว่าเงินเดือนคงประมาณหนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นต้นๆหรือว่าอาจจะไม่ถึงอืม นะ เงินเดือนสสประมาณแสนหนึ่งก็จ้างทหารเกณฑ์ได้สิบคนทหารเกณฑ์สิบคนมีประโยชน์ตรงไหนรู้ไหมไม่ต้องไปดูอื่นไกลดูน้ำท่วมตอนนี้แหละค่ะอืมดูน้ำท่วมตอนนี้แหละนะป้าจะบอกอะไรให้นะพรรคนี้ต้องการนะบอลเซาะก่อนบอลทำลายไม่ไม่เปลี่ยนความจริงที่ศาลตัดสินให้ยุบพรรค ก้าวไกลในข้อหาเซาะก่อนบ่อนทำลายพอมาฟังคำปราศัยมาดูอ่าอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะนโยบายของพรรคนี้นะจะแก้หนึ่งหนึ่งสองจะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร สนับสนุนให้อ่าลูกต่างด้าวได้มีสิทธิพื้นฐานในการศึกษาในประเทศไทยต้องมีความเมตตากรุณาต่อเพื่อนบ้านเพื่อนมนุษย์ที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นนี่มันไม่ได้เกินความจริงที่ศาลท่านตัดสินเลยว่าคนพรรคเนี้ยนโยบายพรรคเนี้ยพรรคเนี้ยมันคือต้องการเซาะก่อนบ่อนทำลายประเทศไทยจริงๆจริงๆนะฟังจากคำปราศัยครั้งนี้ยิ่งชัดเลยที่มีร้อยไร่ที่รกร้างว่างเปล่าพิษณุโลกมีเยอะแยะไม่คิดหรอกค่ะจะเอาไปขยะไปทิ้งแต่จะไปทิ้งใส่ค่ายเอกาทศรสแค่นี้ก็เปลือยนะความคิดของคนพรรคนี้ที่มีต่อชาติ ศาสนาสถาบันหรือว่า ประเทศไทยได้อย่างไรนะการที่จะทำลายอะไรก็แล้วแต่นะทำลายสิ่งนี้ต้องทำลายจุดศูนย์กลางจุดศูนย์รวมนะจุดศูนย์รวมของประเทศไทยก็คือพระมหากษัตริย์นะแล้วสิ่งที่ค้ำยันบัลลังก์ของพระมหากษัตริย์กับประชาชนคืออะไรคือทหารเมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่เขาทำลายทหารผ่านประชาชนอย่างเราเนี่ยคือบอกว่าโอ้ยยกเลิกเถอะการเกณฑ์ทหารหรือว่าใส่ข้อมูลทหารโกงกินทหารชั่วทหารเลวทหารต้องการที่จะอ่านอย่างงุ้นอย่างนี้ทหารปฏิวัติมันเนี่ยทำให้ศรัทธา ประชาชนเสื่อมศรัทธาทหาร ใช่ไหมไม่ต้องมีทหารไม่มีทหารก็ไม่ต้องฝึกทหารพอไม่ต้องฝึกทหารก็ไม่รู้ระเบียบวินัยนะไม่มีกำลังพลเกิดภัยพิบัติมาเนี่ยจะไปเรียกลูกประแดงลูกตาเล็กลูกลุงไก่อืมในหมู่บ้านเนี่ยมันมาไหมมันไม่มามันไม่ใช่เรื่องของมันไงอืมโอ้ยไอ้แดงไอ้ดำไอ้เขียวมาสิเนี่ยน้ำท่วมตำบลนี้แล้วไปช่วยกันมันไม่มามันไม่ได้ถูกฝึกมามันไม่มีความแข็งแกร่งมันไม่มีความอดทนมันไม่มาทำไมเขาจึงมีทหารต่อให้ไม่มีสงครามอย่างที่พี่ทวยพูดว่าทำไมนี่ไม่มีสงครามคุณจะไปรบกับใครอ่าผมไม่เชื่อถ้าคุณไปรบกับใครคุณก็ไม่มีวันชนะอืมคนจังไรอ่ะถึงจะพูดได้ออกมาแบบเนี้ยอืมคนจังไรเท่านั้นถึงจะพูดและพูดทำให้ทำลายขวัญกำลังใจของคนอื่นนะ นะมันเป็นอย่างนี้แหละนะถ้าเราไม่มีทหารคิดคุณคิดดูสิถ้าพรรคเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลจริงๆนะยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะเมื่อสักเมษาที่ผ่านมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเกณฑ์ทหารเนี่ยเราจะไม่มีกำลังพลใหม่ๆเข้าไปนะเมษาที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อสักสี่ห้าเดือนที่ผ่านมาเราจะไม่มีทหารเกณฑ์เราจะไม่มีกำลังพลเข้าไปฝึกอบรมและพอเราเกิดภัยพิบัติอย่างเหมือนภาคเหนือเนี่ยเราจะเอากำลังพลที่ไหนไปเราจะไปเกณฑ์ใครมาให้ทันท่วงทีได้เป็นห้าหมื่นหรือแสนนายแบบเนี้ยอ่ะ ดูซิทหารเข้าไปน่ะทัพบกทัพเรือทัพอากาศอืมพวกนี้ทำอะไรนั่งอยู่บ้านด่าทอเขาเออนั่งอยู่บ้านอีแก่อีเตี้ยนั่นก็บอกว่าเออไม่มีเฮลิคอปเตอร์อืมกูอยากจะเอาเฮลิคอปเตอร์บินเข้าไปในรูถ้ำมัน ที่เท่าที่มีเอาให้มันทะลุทะลวงไปเลยอีเตี้ยอีเตี้ยเนี่ยอืมนะทีนี้มาฟังคำปราศัยของคุณช่อมั่งคุณช่อก็พูด
มันเป็นเลือกตั้งซ่อม คุณจะเลือกสสฝ่ายค้านทำไม ต้องเลือกสสรัฐบาล เลือกสสฝ่ายค้านทำอะไรได้ เลือกสสรัฐบาลสิถึงจะดูแลพี่น้องประชาชนได้เพราะอยู่ฝ่ายบริหารมีอำนาจ เลือกนักการเมืองไม่ว่าจะเลือกตั้งเล็กเลือกตั้งใหญ่ เลือกตั้งซ่อมหรือเลือกตั้งไหนๆไม่เกี่ยวกับฝ่ายค้านไม่เกี่ยวกับรัฐบาล มันอยู่ที่ว่าท่านได้นักการเมืองที่ทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนหรือไม่ ไม่มีฝ่ายค้านไม่มีรัฐบาลเดินหาเสียงกับประชาชนสิ่งที่พิสูจน์ความเป็นผู้แทนราษฎรที่รับใช้ประชาชนคือสัญญากับพี่น้องประชาชนไว้อย่างไรเข้าไปมีตำแหน่งเข้าไปมีอำนาจก็ทำตามนั้นมันมีอยู่แค่นี้ไม่เกี่ยวกับฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล
เขาพูดว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ย อืม ไม่ต้องไปมองอ่าว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายอ่ารัฐบาลคุณเลือกไปและสสต้องทำตาม อ่านโยบายที่ให้ไว้กับประชาชนและส่วนคุณนะ ได้เลือกตั้งเข้าไปเกือบแล้วเกือบจะได้เป็นรัฐบาลเกือบจะได้เป็นนายกอยู่แล้วนะ ให้นโยบายอะไรกับประชาชนไว้ให้เงินอะไรนะ ยกเลิกเกณฑ์ทหารเด่นๆเลยนะแก้หนึ่งหนึ่งสองนะแล้วก็อะไรนะเงินคนแก่สามพันเงินเด็กแรกเกิดอ่า สารพัดอย่างอ่ะที่คุณพูดไว้อ่ะพอถึงเวลาเขาให้แถลงนโยบายเขาจะคัดเลือกคุณพิธาเนี่ยเป็นนายก เขาขอให้คุณยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเพื่อเห็นแก่กันนโยบายที่คุณได้ให้สัญญากับประชาคมไว้ คุณไม่เอาคุณผูกติดอยู่กับหนึ่งหนึ่งสองหัวเด็ดตีนขาดจะแก้หนึ่งหนึ่งสองถ้าไม่ได้แก้หนึ่งหนึ่งสองยอมก็ไม่เป็นนายกยอมบิดผิวยอมทิ้งสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนในเรื่องของการที่บอกว่าคนแก่ต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปกินไข่ต้มแล้วอะไรเงี้ยนะอืมอ่าเงินเดือนคนแก่หกร้อยบาทได้กินไข่ต้มวันละฟองประเทศนี้มันเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะคุณพิธากลับทิ้งนะ ทิ้งโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือประชาชนคนแก่ไม่ต้องกินไข่ต้มโดยการให้เงินวันละร้อยเดือนละสามพันเนี่ย คุณกลับทิ้งไปนี่เหรออืมอ่ะตัดภาพกลับมาคุณไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วนะคุณเป็นฝ่ายค้านถามว่าคุณได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านเต็มที่หรือยัง ได้พูดหรือยัง น้ำมันแพง พรรคก้าวไกลพูดหรือยัง เป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนหรือยังข้าวยากหมากแพงอืมปัญหาแรงงานต่างด้าวปัญหาเขมรเคมนู่นนี่นั่นปัญหาชายแดนอ่าปัญหาพื้นที่ทับซ้อนนะคุณได้พูดหรือยัง ได้พูดให้ประชาชนหรือยัง ได้ทำหรือยังเพื่อประชาชนหรือยังเงินดิจิตอลพรรคเพื่อไทยเสนอตอนหาเสียงบอกว่า ได้ทุกคน อย่าจกเศรษฐีหนึ่งหมื่นทุกคน ตอนนี้พรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่ค่ะจะให้แต่ผู้เปราะ เปราะอะไรกลุ่มเปราะบาง อืม ถามว่าคุณป้าอิจฉากลุ่มเปราะบางไหมไม่ไม่อิจฉานะคะแต่คนเราพูดแล้วต้องทำต้องทำให้ได้ในเมื่อพูดแล้วต้องทำให้ได้เหมือนที่คุณช่อบอกแหละนะแต่เนี่ยพรรคเพื่อไทยทำไม่ได้ พรรคประชาชน อมอะไรอยู่ ทำไมไม่เจาะประเด็นนี้ทำไมไม่พูดอ่ะพูดสินะ พูดเพื่อประชาชนพูดเพื่อกูก็ได้นะกูก็อยากรู้ ถามว่ากูอยากได้ไหมเงินหนึ่งหมื่นถ้าทุกถ้าคนอื่นได้กูก็ต้องได้เพราะว่ากูก็เป็นคนเสียภาษีเพราะว่าตอนที่พรรคเพื่อไทยพูดว่า อ่ะหนึ่งหมื่นบาทได้ทุกคนตั้งแต่เสร็จเจ้าสัวหมื่นล้านก็ได้นะ นู่นน่ะเจ้าของเบียร์ ช้างเบียร์สิงห์เบียร์อะไรก็ได้เพราะว่าเป็นคนไทยถือบัตรประชาชนคนไทยทุกคนจะต้องได้มาวันนี้พรรคเพื่อไทยบอกว่าไม่ให้แล้วค่ะให้เฉพาะคนกลุ่มเปราะบางอืม เนี่ยพรรคประชาชนควรจะพูดเรื่องนี้นะไม่ใช่ไปพูดเรื่องว่าโอ้ยคุณประธานค่ะ ป้ามาเขาหนีร้อนมาเพิ่งเย็นค่ะคุณจะไปไล่ปิดศูนย์เด็กเล็กเขาทำไมคะ มึงกินเงินเดือนของต่างด้าวพม่าเหรอกูถามแค่เนี้ยกูถามแค่นี้พอนะแล้วเลิกซะเถอะไอ้นิสัยที่บอกว่าโอ้ยเวลาไปปราศัยแล้วจะต้องไปพูดว่าอย่างปัญหาตรงนี้ต้องแก้โดยอย่างนั้นอย่างนี้ ช่วยโชว์วิสัยทัศน์ให้มันสมกับคนที่จะเข้าไปเอาเงินเดือนเดือนละแสนหน่อยนะวิสัยทัศน์ที่จะบอกว่าเอาขยะไปทิ้ง ใส่ค่ายเอกาทศรสนะมันเหมือนป้าข้างบ้านทะเลาะกันนั่นแหละนะอืมกูมีโอกาสกูถ้ากูได้เข้าไปจัดการตรงนี้นะกูจะเอาขี้ไปปาไฟใส่บ้านนี้คนเนี้ยเนี่ยมันนิสัยเหมือนป้าข้างบ้านทะเลาะกันไหนบอกเป็นคนรุ่นใหม่ช่วยทำอะไรให้มันสมกับจะเข้าไปกินเงินเดือนเดือนละแสนหน่อยอันเนี้ยตก ตกรอบสอบตกก็ไม่แปลกใจเพราะวิสัยทัศน์มัน มันบ้งอะมึงรู้อย่างมึงมึงอะพรรคมึงอะบ้งบ้งทั้งพรรคกูบอกเลยนะแค่ฟังปราศัยนี่กูก็โอ้โหสมควรแล้วที่มึงสอบตกอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรกับการปราศัยของ ผู้สมัครสสพรรคนี้ที่บอกว่าจะเอาขยะไปทิ้งใส่ค่ายเอกาทศรสกูเนี่ยนั่งอยู่บ้านกูยังรู้เลยว่าเออคนเรานะขยะมันล้นเมืองมีปัญหาขยะมากมายแถวบ้านกูเนี่ยสมุทรปราการน่ะขยะก็เยอะเหมือนกันเขายังมีวิธีบริหารจัดการของเขาได้เลยเขาไม่ได้มีที่เยอะด้วยนะสมุทรปราการน่ะโรงงานเต็มไปหมดเลยนะพิษณุโลกอ่ะยังมีที่รกร้างว่างเปล่าเยอะแยะมีภูเขาหัวโล้นภูเขาตายายเยอะแยะนะไปหาเช่าซื้อเช่าอะไรทำตั้งโรงงาน กำจัดขยะมูลฝอยได้อีกเยอะไม่ใช่ว่าคิดว่าพูดเอาความเอาสะใจเอาขยะไปทิ้งค่ายเอกาทศรส สมควรแล้วที่มึงสอบตกสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ